สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสถานีสงขลาหนึ่ง Special กันอีกครั้ง วันนี้อยู่กับดิฉัน กิติบาแสงงาม ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมกิจกรรม การเปิดบ้านวิชาการของโรงเรียนวัดหัวป่ารักเมืองไทยที่ สามสิบแปด Haupa Open House กันค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงงั้น ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆจากโรงเรียนวัดหัวป่ารักเมืองไทย สามสิบแปด กันค่ะ ที่จะนำผลงานมาเสนอในวันนี้มีอะไรกันบ้าง เราไปคุยกับน้องๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวกันแนะนำตัวกันก่อนค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอินทิราศรีสุวรรณ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันจิราแสงช่วย เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
ค่ะ แล้ววันนี้น้องๆมีอะไรมานำเสนอเราคะ
น้ำพริกกากหมูค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะทำน้ำพริกกากหมูเอ่ย
เพราะมันหมูมีเยอะในชุมชนเลยนำมาแปรรูปแปรรูปเป็นน้ำพริกกากหมูค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้ขายถุงละเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาทค่ะ
เก็บได้นานกี่วันเอ่ย
หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
แล้วเราต้อง อ๋อ ต้องแช่ตู้เย็นใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้อำนวยการของโรงเรียนวัดหัวป่ารักเมืองไทยที่ สามสิบแปด ค่ะ โดยวันนี้เราอยู่กับผู้อำนวยการไพฑูรย์สังแก้วที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะท่านผอคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ หนูอยากจะทราบถึงที่มาของการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับโครงการนี้มันเป็นโครงการของมหาลัยสงขลานครินทร์นะ วิทยาเขตหาดใหญ่
ค่ะ
ซึ่งได้คัดเลือกโรงเรียน ใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขตหนึ่งจำนวนห้าโรงที่เป็นโรงเรียน คุณภาพ ประจำตำบล นะครับแล้วก็มีโรงเรียนหัวป่าก็เป็นโรงเรียนหนึ่งในจำนวนห้าโรงเรียนก็มีโรงเรียน เกือบทุกอำเภอไปนะยกเว้นอำเภอกระเดสินที่ไม่ได้นะเพราะเรามีอยู่กับมือทั้งหมดมีโรงเรียนวัดก่อถ้ำ โรงเรียน วัดแม่เปีย โรงเรียนวัดชะเล โรงเรียนวัดดีหลวงและก็โรงเรียนวัดหัวป่านะครับโครงการนี้ ได้รับการประสานงานจากศึกษานิเทศของเราคือท่าน จตุพร จันเรืองนะครับเป็นผู้ประสานงานให้งบมาหนึ่งแสนบาทซึ่งงบหนึ่งแสนบาทนั้นไม่ได้เป็นของม มเป็นหน่วยพัฒนานะแค่เป็นหน่วยพัฒนา ก็ งบนี้เป็นงบของกองทุนเสมอภาคทางการศึกษานะครับที่ผ่าน มีอะไรเพิ่มเติม
แล้วก็อยากหนูอยากจะทราบถึงความคาดหวังค่ะ ของทางโรงเรียนที่เมื่อนักเรียนได้มาร่วมกับกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ครับความคาดหวังครับ ตั้งแต่อนุบาลนะครับไอ อนุบาลจนถึงป สามเนี่ย จนถึงป สามเป็นเป็นบ้านวิทยาศาสตร์น้อย นะครับแล้วก็ป สี่ถึงม สามเนี่ยถึงมัธยมศึกษาปีที่สามเนี่ยเป็นโครงงานฐานวิจัย
ค่ะ
นะครับวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นการแสดงกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับเป็นผลงานของนักเรียนที่ได้ เริ่มร่วมปีนะครับพวกเราใช้ร่วมปีนะครับวันนี้ก็เป็นวันปิดโครงการวันเปิดงานแต่วันปิดโครงการคือวันจบแล้วก็คิดความคาดหวังนะนักเรียนก็จะมีความรู้นะเรื่องโครงงานฐานวิจัยเรื่องบ้านวิทยาศาสตร์น้อยเนี่ยถึงเราก็เขาเขตพื้นที่ก็มีอยู่แล้วใช่ไหมส่วนนี้เมื่อก่อนเรามีแค่อนุบาลใช่ไหมเดี๋ยวนี้ต่อไปถึงป สามแต่ว่าขอเขตของสปทยังไม่เริ่มใช่ไหมแต่ว่ามอเขาล้ำหน้าไปแล้วหรือเราก็ได้ประโยชน์ในส่วนนี้ด้วย นะครับแล้วที่ทั่วไปก็อย่างน้อยๆก็ชุมชนนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ผู้ที่มีส่วนได้เสียเนี่ยก็ได้รับรู้ว่าโรงเรียนเราทำงานกันอย่างไรจะว่าเด็กเราได้พัฒนากันไปถึงไหนก็เชื่อมั่นในการควบในการคาดหวังว่า เราเราเราประสบความสำเร็จนะจากเมื่อก่อนครูเหนื่อยนะครับเมื่อก่อนครูก็ผอไปรับ โครงการนี้มาอย่างไรนะแรกๆค่อนข้างอย่ายุ่งยากเพราะว่าพอทุกอย่างมาลงตัวก็เดินเหมือนเนี้ยเห็นภาพที่เห็นเนี่ยก็มีความสุขกันในการทำกิจกรรมโอเค
ค่ะ ค่ะค่ะ วันนี้นะคะ ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณท่านผอมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราขอบคุณมากค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณยานภัสสุดประจันเจ้าหน้าที่ประสานงานโครงการจากสำนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพันธกิจสังคม จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่กันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ หนูอยากค่ะ หนูอยากจะทราบถึงที่มาของโครงการนี้ค่ะ ของการจัดกิจกรรมค่ะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรคะ
ครับซึ่งโครงการนี้นะครับจะเป็น ทุนสนับสนุนของ กองทุนความเสมอภาคทางการศึกษานะครับกสศนะครับซึ่งในโครงการนี้โรงเรียนวัดหัวป่าเข้าร่วมเป็นรุ่นที่สองครับซึ่งทางมอเองโดยสำนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพันธกิจสังคมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับเราเป็นแม่ข่ายในภาคใต้นะครับที่จะรับโครงการมาแล้วก็ต้องการพัฒนาศักยภาพเด็กนะครับและเราต้องการให้เด็กเนี่ยมีศักยภาพที่มากขึ้นกว่าเดิมให้เท่าทันในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ค่ะ เราอยากจะทราบถึงความคาดหวังเมื่อเด็กๆได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วค่ะ ว่ามีความคาดหวังยังไงบ้างคะ
ครับความคาดหวังนะครับความคาดหวังของโครงการนี้เนี่ยเราต้องการพัฒนาเด็กทุกระดับชั้นเลยตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับโดยเราจะแบ่งการจัดกิจกรรมเป็นสองรูปแบบก็คือในอนุบาลจนถึงป สามเนี่ยเราจะจัดเป็นในเรื่องของบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยและการทำโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับป สี่ จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามหรือม สาม เราจะจัดในรูปแบบของโครงงานฐานวิจัยก็คือการเพิ่มมูลค่าจากความรู้เดิมจากสิ่งที่เด็กมีอยู่นะครับในกระบวนการวิทยาศาสตร์นั่นเองครับความคาดหวังคือเราต้องการให้เด็กเนี่ยพัฒนาการทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์เองพัฒนาการด้านสังคมนะครับตลอดจนการมีส่วนร่วมการตระหนักรู้แล้วก็การมีคุณธรรมจริยธรรมในจิตใจด้วยครับ
ค่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะทางรายการก็ต้องขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณจตุพรจันเรืองศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะหนูอยากจะทราบถึง การต่อยอดของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะหลังจากที่เด็กได้ร่วมกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยจะมีการต่อยอดยังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะ ก็ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะทางเขตพื้นที่ซึ่ง ได้ร่วมโครงการนี้นะคะ เราก็ได้วางเป้าหมายไว้แล้วนะคะว่าณเวลานี้เนี่ยที่โรงเรียนดำเนินการครั้งนี้เข้าร่วมเป็นครั้งแรกเราถือว่าครูได้รับการฝึกนะคะเพราะนั้นกิจกรรมที่เกิดขึ้น ในวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการฝึกของครูในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้โครงงานวิจัยเป็นฐานเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยซึ่งเป็นหน้าที่ของเขตพื้นที่นะคะเมื่อเมื่อโครงการของมอได้ถอนตัวออกไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของเขตพื้นที่ในการที่จะส่งเสริมและสนับสนุนนะคะในฐานะที่ เป็นศึกษานิเทศนะคะประจำศูนย์เครือข่ายด้วย ก็จะยังคงส่งเสริมให้ครูดำเนินการต่อไป แล้วก็ จะทำการถอดบทเรียนก่อนนะคะถอดบทเรียนกับกับโรงเรียนทุกโรงเนี่ยนะคะที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ กระบวนการนะคะในการที่จะนำไปต่อยอดกับโรงเรียนอื่นด้วย แล้วโรงเรียนที่ดำเนินการอยู่แล้วเนี่ยก็จะเพิ่มทักษะของตัวเองโดยการดำเนินการจัดกิจกรรมในลักษณะของโครงงานฐานวิจัยต่อไปค่ะนี่นี่นี่คือสิ่งที่เขตได้วางวางแผนไว้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านสนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ได้ไปชมบรรยากาศกิจกรรมวิชาการของโรงเรียนวัดหัวป่ารักเมืองไทย สามสิบแปด กันแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับสถานีสงขลาหนึ่ง Special ได้ใหม่ในครั้งต่อไป ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรับชมข้อมูลข่าวสารดีๆ มีสาระของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน